อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทางช่องแม่ครัว สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอา FC แฟนคลับแม่ครัวสุขุสุคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เป็นอากาศปลอดโปร่ง เมื่อวานนี้กะรินอยู่พี่น้องฝน แต่ว่าหังบ่รินหลาย พอปล่อยๆ พอผิวๆ มื้อนี้สงสัยคือสิบ่มีฝนแล้วล่ะพี่น้อง เป็นท้องฟ้าปลอดโปร่ง แต่ว่าก็ครึ้มอยู่เด้ ก็ยังไว้ใจบ่ได้เนาะค่ะ อ่ะ เมื่อวานนี้แม่ครัวก็ไปงานสีดำค่ะพี่น้อง ไปงานสีดำ <coughs> เมื่อวานนี่ เพราะว่าญาติเสียเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา มื้อนี้ คลิปนี้แม่ครัวสิพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของผู้ใด ดอกไม้อยู่หน้าบ้านแม่ครัวท่วมแล้ว FC เฉลิม สิลงชุดล่างก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จะลงชุดล่างก่อน เพราะว่าแต่ว่าเด่นล่างสามตัวมาตัว แม่ครัวยังบ่ทันได้ลงให้พี่น้อง FC เบิ่งอยู่ แต่ว่าหน่วยล่างก็ยังถือว่าเดินดีเนาะพี่น้องเนาะ หน่วยล่างของ FC เฉลิม เมื่อกี้นี่เพิ่นให้ 5 กับ 1 มาเข้าที่ 1 รอบนี้มาแล้ว อ่ะ เดี๋ยวแม่ครัวก็สิไปลงให้คือเก่า ละบาดนี้เพิ่นจะมีเด่นล่างสามตัวมาตัว สิชนกันบ่ ถ้าบ่ชนกันกับตัวที่เพิ่นปักหลักหน่วย แสดงว่าสามตัวนี่เฮาเอามาเฮ็ดหลักสิบได้ สามตัวเด่นล่างเพิ่นว่าปี 67 ยังบ่หลุดเทื่อ เดี๋ยวแม่ครัวสิพาไปเบิ่งสำหรับคอหวยลาว โอ้ คอหวยล่าง สายล่างเด้อพี่น้องเด้อ คันว่าเรื่องคอหวยลาว <laughs> โอ้ย คิดนำลาวแล้วก็เลยมาออกอันลาวเนาะพี่น้อง เอาขอโทษเว้าผิด สำหรับเด่นล่างสามตัวมาตัวนี่ ปี 67 เดินดีจนว่าฮอดปี 68 ตั้งแต่ปี 67 มาจนฮอดปี 68 เด่นล่างสามตัวมาตัว บาดนี้เพิ่นก็มีหลักหน่วยล่างให้เฮา ถ้าหลักหน่วยบ่ชนกันกับสามตัวมาตัวนี่ ต้องมาหลักสิบแม่นบ่พี่น้อง อ่ะ ไปแม่ครัวสิพาไปเบิ่งสถิติเด่นล่างของ FC เฉลิม นี่ค่ะพี่น้อง สำหรับสถิติเด่นล่างของ FC เฉลิมงวดที่ผ่านมา หน่วยล่าง เพิ่นว่าสูตรนี่หลุด เพิ่นว่าบ่ต้องลงเด้อสูตรนี่ ว่าซั่นเพิ่นว่า สูตรนี่หลุด ถ้าหลุดแล้วเพิ่นว่าบ่ต้องลง เพราะว่ามันหลุดสองงวดซ้อนแล้ว เดี๋ยวเพิ่นจะเอาสูตรใหม่มาให้ลง เพิ่นว่า อ่ะ ตัวนี้บ่ลงก็คือบ่ลงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่ามันหลุด อ่ะ ตามหลักหน่วยล่างต่อ แต่ว่าเพิ่นมีสถิติของเด่นสามตัวมาตัว เดี๋ยวแม่ครัวสิลง เดี๋ยวแม่ครัวสิให้เบิ่ง นี่ค่ะพี่น้อง ให้ 018 มา 51 ให้ 563 มา 23 ให้ 018 มา 51 ให้ 563 มา 50 โอ้ อันนี้ เด่นมาเนาะ บ่ปักหลักตัวนี้ 563 มา 54 563 มา 32 563 มา 36 563 มา 85 018 มา 60 018 มา 87 018 มา 20 018 มา 06 018 มา 91 563 มา 26 018 มา 50 563 มา 63 018 มา 31 เอา เลขอีหยังจังค่อยมาตั้งแต่ซุ่มซำนี่แท้บาดนี้ มีแต่ 018 กับ 563 เอา คือเป็นตาอยากหัวแท้บาดนี้ จักงวดละบาดนี้ ป๊าดโถ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 งวด 17 งวด สามตัวมาตัวยังบ่หลุด อ้าว แต่ว่าเฮามาปักไว้ที่หลักหน่วยเด้อบัดพี่น้องเด้อ หลักหน่วยล่างของ FC เฉลิมนี่ ยังเดินอยู่ เมื่อกี้นี่ให้ 5 กับ 1 เข้าที่หนึ่ง เอาบาดนี้แม่ครัวสิลงสองสูตรนี่พร้อมกันเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้สิเป็นหน่วย ตัวนี้สิเป็นเด่นสามตัว มาร่วมกัน เพราะว่ามันเป็นสูตรล่าง เพราะว่าเป็นสูตรล่างนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเป็นสูตรล่างนำกัน แม่ครัวก็เลยสิลงให้ แต่ว่าสามตัวนี่บ่ปักหลักเด้อพี่น้องเด้อ บ่ลงย้อนหลัง สามตัวนี่บ่ลงย้อนหลัง แต่ว่าสองตัวนี่ FC ปาด 563 คัน 563 มา 5 กับ 3 มาก 563 มา 5 กับ 3 หลาย ออกอยู่ 5 กับ 3 นี่ละเลข โอ้ แสดงว่าเลขบ่ไปไส แสดงว่าเลขบ่ไปไส <coughs> บาดนี้ มื้อวันที่ 10 มื้อวันที่ 10 มื้อนี้วันที่ 11 12 13 14 มื้อวันที่ 14 แม่ครัวสิมาจับของ FC เฉลิมให้เด้อพี่น้องเด้อ จับประกบคู่ อันนี้เด่นล่าง บ่ปักหลัก 563 เด่นล่างบ่ปักหลักเด้อ บาดนี้ อันนี้หน่วยล่าง หน่วยล่างของสูตร ของสูตรนี่เด้อ เนี่ย ของสูตรที่เฮาลงคู่มื้อนี่พี่น้อง นี่ สถิติหน่วยล่างของ FC เฉลิมนี่ ผิดมาสองงวดแล้ว ช่วงพักหลังนี่ แต่ว่าก็ถือว่าเดินดี งวดเมื่อกี้นี่เพิ่นมา 51 เด้อ สูตรนี่เข้าที่ 1 เลขออก 31 รอบนี้มาแล้ว เอา พี่น้องพอสิมองออกบ่ บ่ชนกันกับชุดสามตัวเด้อ ชุดสามตัวนี่บ่ปักหลักสำหรับล่าง ชุดสามตัวนี่บ่ปักหลักสำหรับล่าง บาดที่นี่ หลักหน่วยมา 8 กับ 2 2 กับ 8 หลักหน่วยมา 2 กับ 8 เฮาก็เอา เดี๋ยว FC เฉลิมสิมาจับคู่ให้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อวันที่ 14 เด้อ จับคู่ล่าง อาจจะเป็นคู่บนพร้อม เพราะว่าบนนี่แม่ครัวทันได้ลงให้เพิ่นอยู่ อาจจะเป็นมื้ออื่นคู่บน เอา <coughs> ตอนนี้ขอคั่นรายการจักหน่อยแหน่ เพิ่นว่า FC เพิ่นว่าเพิ่นบ่เห็นเซียนผู้เฒ่า เซียนผู้เฒ่า นี่ค่ะ 16 กันยา 68 เด่นบน 6 กับ 8 จับคู่มี 36 38 16 18 เด่นล่าง 2 กับ 7 เด้อ เด่นล่าง 2 กับ 7 อันขอคั่นรายการให้พี่น้อง FC แหน่ เพิ่นคอมเมนต์มาหรือว่าเพิ่นโทรมา เพิ่นบ่เห็นเซียนผู้เฒ่า นี่ขอคั่นรายการจักหน่อยแหน่ เอา ก็สมาตัวน้อยคักแท้บัด นี่ค่ะพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นบ่เห็นเซียนผู้เฒ่า ขอเบิ่งเซียนผู้เฒ่าแหน่ เอา ผู้ใดบ่เห็นเซียนผู้เฒ่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แต่ว่าแม่ครัวว่าแม่นแม่ครัวได้ลงพ่อดาบแล้ว ยังบ่ทันได้ลง แต่เพิ่นก็ยังบ่ทันได้โทรหาแม่ครัว เดี๋ยวแม่ครัวสิลองโทรลองเบิ่งว่าพ่อดาบเซียนระยองจะลง จะว่างบ่เนาะ อ่ะ เดี๋ยวแม่ครัวโทรหาพ่อดาบเด้อ อ่ะ ก็คือสิเห็นแล้วเนาะของเซียนผู้เฒ่า ผู้ใดที่บ่ทันเห็นเซียนผู้เฒ่าเด้อ เอามาเบิ่งคลิปนี้ต่อ เด่น 3 ตัวมาตัวไม่ปักหลัก 563 หน่วยล่างของ FC เฉลิม 2 กับ 8 อ่ะ ผู้ใดเป็นแฟนคลับของ FC เฉลิม ตามกันต่อเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตามกันต่องวด หน่วยล่างก็ยังถือว่าเดินดีเนาะ FC เฉลิม ยังสูตรบนเด้อพี่น้องเด้อ FC เฉลิมนี่สูตรบน ชุด 3 ตัวยังถือว่าเดินดี ชุด 2 ตัวกับตัวหนึ่งหลุด ชุด 2 ตัวนี้หลุดมาสามงวดแล้ว ตัวเดียวหลุดงวดหนึ่ง อ่ะ บาดนี้ เจ๊ตองบ่อพลอย สิตามอีกลองเบิ่งอยู่ว่าตัวเดียวของเพิ่นจะเดินหรือจะหลุด เพราะว่าเพิ่นก็เดินมาดีมากเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็เดินมาดีมาก บาดนี้มาลงสี่ตัวเดียวหลุด เดี๋ยวแม่ครัวสิตามเบิ่งอีกจักงวดสองงวด ถ้าบ่เดินก็ถือว่าเฮาหยุดลงซะก่อนเนาะ เพราะว่าเลขตัวเดียวเสียดายอยู่ เดี๋ยวสิตามต่อ อ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทางของ FC เฉลิมเนาะ อ่ะ นี่ค่ะพี่น้อง อ่ะ มักชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดหัวใจ กดซับสไครบ์ให้แม่ครัวแหน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ ขอบคุณขอบคุณผู้กดไลค์ ขอบคุณผู้กดแชร์ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ แม่ครัวสวัสดีค่ะ